ผ้าฝ้ายเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความนุ่มสบาย ไม่ระคายเคืองผิวใต้ท้องแขนย้อมสีก็ได้ มีความหลากหลาย
พลาสติกก็ได้หลายสีนะ
ง่าย เดี๋ยวยังไม่จบ <laughs>
ECO Battle
ชิงเปิดก่อนเหรอ คิดว่าจะชนะ
ใส่ก่อนได้เปรียบ Eco Battle วันนี้เราพูดถึงถุงพลาสติกกับถุงผ้า ผมอยู่ในส่วนของถุงพลาสติกฮะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ถุงผ้ามาเรียกเราว่า I'm not a plastic bag
เล่นใหญ่มากนุ่นชอบถุงผ้าค่ะ เพราะว่า mix and match ได้หลายรูปแบบ หลายเสื้อผ้าของเรา เอางี้ดีกว่า ทำไมพี่ท็อปถึงแบบเลือกใช้ใช้บ่อยแค่ไหน
ถ้าเกิดของที่ผมต้องใส่มีน้ำหนัก ผมจะใช้ถุงใบนี้ ถ้าเกิดใส่อาหารที่เป็นแบบกล่องพลาสติก ผมก็ใช้ใบนี้ เพราะว่ามันแข็งแรงทนทานใช้บ่อย ดูได้จากสภาพที่มันเยินแล้ว
อุ้ยอุ
ได้ขาด
้ยดราม่าดราม่า
ตรงนี้
พูดถึงความสมบุกสมบันนะดิฉันก็มีร่องรอยอารยธรรมนะนี่ใช้จริงใช้บ่อยจริงๆ แล้วถุงผ้าเราสามารถพับได้ค่ะคุณนี่ เราสามารถเอาถุงผ้าเนี่ยไปได้หลายแบบ เอาสิ เออว่าหนากว่าเบาๆ <laughs> เดี๋ยว เอาที่มาดีกว่า
ที่มาของพลาสติกนะฮะ พลาสติกบนโลกใบนี้ส่วนใหญ่นะ ก็จะมาจากน้ำมัน ก่อนที่จะได้เป็นน้ำมันเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นล้านปีใช่ไหมฮะ
ส่วนของนุ่นค่ะผ้าฝ้ายเนี่ยเหมือนที่เรารู้กันว่าเขาว่าปลูกบนพื้นแผ่นดินเนี่ยแหละ อาจจะใช้น้ำเยอะนิดนึงประมาณ 7,000 กว่าถึงกับ 20,000 กว่าลิตร ก็ดูเยอะเบาๆ ปลูก
มันฆ่าตัวเองไง
<laughs> เดี๋ยวสิฉันก็พูด fact ไง แต่ว่าถ้าบางที่เป็นการปลูกฝ้ายแบบออร์แกนิกก็คือจะไม่ใช้พวกสารเคมี ก็ถือว่าเป็นการบำรุงดินไปในตัว มันจะรู้สึกถึงความนุ่ม สบาย ไม่ระคายเคืองผิวใต้ท้องแขนของเรา ย้อมสีก็ได้ มีความหลากหลาย
พลาสติกก็ได้หลายสีนะ
ง่าย เดี๋ยวยังไม่จบ <laughs> แต่จริงๆวันนี้ค่ะ เราจะบอกว่า ECO Battle ของเราเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไม่ดี แกเป็นคนไม่ดี ฉันเป็นคนไม่ดีไม่ แต่เราแค่จะพูดถึงความดีงามที่เราเลือกมองแต่อันนี้สิ่งที่ไม่ดีของถุงผ้าของตัวเอง นั่นก็คือว่าเราเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบมีถุงผ้าเยอะเกิน เราเชื่อว่า1คนหรือว่า1บ้านเนี่ยมีมากกว่าถุงผ้า1ถุง ในออฟฟิศเราก็มีมากมายไก่กองพับพับพับได้มาจากหลาย ๆ ที่ ซึ่งถ้าเกิดคุณได้ถุงผ้ามา1ถุง แต่คุณใช้ไม่คุ้มค่า เอาจริงถ้าเทียบกับทรัพยากรของโลกที่เราใช้น้ำใช้แรงงานคนใช้นู่นใช้นี่ มันก็ดูไม่คุ้มนะ
แต่ผมว่าสิ่งที่นุ่นพูดอ่ะน่าสนใจเหมือนกันฮะ ต่อให้จะเป็นถุงพลาสติก หรือต่อให้จะเป็นถุงผ้าก็ตามไหนๆเขาถูกผลิตขึ้นมาแล้วอ่ะเราอยากจะให้ใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่อยากที่จะให้ใช้ครั้งเดียว หรือว่าพอคุณได้ถุงผ้าจากการแจกฟรีได้ตามงานหรือซื้อมาแล้วคุณใช้ครั้งเดียวแล้วคุณเก็บไว้อ่ะผมว่ามันน่าเสียดาย อุตส่าห์ผลิตขึ้นมาแล้ว อยากจะให้ใช้ให้คุ้มที่สุด ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับ battle นี้นะ ส่วนคุณจะเหมาะกับถุงพลาสติก หรือคุณจะเหมาะกับถุงผ้าก็ แล้วแต่แล้วแหละ
เลือกที่เราเหมาะละกันแต่ใช้คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับการ battle นี้ จบไป